สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพอจะมาแนะนำนะคะ การกรอกข้อมูลนะคะ เพื่อส่งข้อมูลตัวรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตานะจ๊ะ วิธีการง่ายๆเลยนะสำหรับใครที่หาลิงก์ในการส่งรีวิวของตัวเองไม่เจอนะคะ ก็คือไปที่หน้านี้เลย TikTok นะครับ TikTok Profile ของครูสิตานะคะ หลังจากนั้นนะตรงนี้นะตรงโปรไฟล์ของครูสิตาจะมีลิงก์นะคะ ลิงก์อยู่ตรงนี้นะ ให้เราทำการคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งอ่าพอเรากดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ยเราจะเจอลิงก์เยอะแยะ เราจะเจอแบนเนอร์เยอะแยะเลยนะคะ ให้เราไปดูที่แบนเนอร์สุดท้ายตรงนี้ค่ะ แคมเปญรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตานะจ๊ะ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ ปึ้ง โอเค ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเห็นไหมคะว่าตรงข้างล่างแบบตรงตรงข้างล่างกติกาเงื่อนไขต่างๆ ตรงนี้นะ ก็จะมีให้กรอกแบบฟอร์มข้างล่างอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่ทุกคนนะคะจะมากรอกแบบฟอร์มนะคะเพอแนะนำให้ทุกคนนะคะ อ่านกติกาการประกวด เงื่อนไขการเข้าร่วมประกวด และเกณฑ์การตัดสินรวมทั้งระยะเวลาและการประกาศผลรางวัลให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่ามันจะมี key สำคัญอยู่นะ ที่จะทำให้คุณแพ้หรือชนะในการประกวด รีวิวได้เลย เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้อ่านปุ๊บเนี่ยแล้วทำเหมือนกับเอ่อผิดเงื่อนไขหรือว่าเฮ้ยไม่ได้อ่านเกณฑ์การตัดสินเนี่ยคุณก็จะรีวิวไปมั่วซั่วอะไรถูกไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเกณฑ์การตัดสินอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณรีวิวตามเกณฑ์การตัดสินของเราที่เราให้คะแนนเนี่ยนะคุณมีโอกาสที่จะชนะมากกว่านึกออกปะดังนั้นเนี่ยสำคัญนะคะเราต้องอ่านด้วยแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้พอจะอ่านคร่าวๆทวนให้คุณฟังก่อนนะคะว่าเวลาที่คุณทำรีวิวเนี่ยคุณควรจะทำยังไงบ้างนะเพื่อที่วันนี้เนี่ยคุณจะสามารถที่จะรีวิวปุ๊บแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะรับเงินล้านได้กับครูสิตานะจ๊ะกติกาการประกวดนะจ๊ะเพียงทำคลิปรีวิวสินค้าตัวใดตัวหนึ่งหรือหลายรายการสินค้าในหนึ่งคลิปนั่นหมายความว่าไงหมายความว่า เวลาที่คุณทำคลิปอะค่ะทำคลิปรีวิวออกมาเนี่ยคุณสามารถที่จะอย่างเช่นคุณจะรีวิวไดโวอย่างเงี้ยคุณจะรีวิวตัวเดียวก็ได้หรือว่าคุณจะรีวิวไดโวคู่กับวีต้าสกินคู่กับกู๊ดไนท์ไมครีมอย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันใช้สินค้าเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยใช้พร้อมกันและเห็นผลมากสุดเนี่ยฉันอยากจะรีวิวทั้งสามตัวเลยคุณก็สามารถที่จะรีวิวสามตัวเนี้ยในหนึ่งคลิปได้เลยโอเคไหมคะพอคุณอัดคลิปรีวิวทำรีวิวของคุณเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเอาไปทำไงต่อเอาไปโพสต์ตามโซเชียลมีเดียต่างๆของคุณพร้อมใส่แฮชแท็กสำคัญนะจ๊ะใส่แฮชแท็กด้วยนะแฮชแท็กที่หนึ่งคือรีวิวเป็นแฮชแท็กรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตากับแฮชแท็กที่สองก็คือ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตา หลังจากนั้นทำไงต่อล่ะ พอโพสต์เรียบร้อยปั้งปุ๊บคุณเอาลิงก์โพสต์ของคุณเนี่ยค่ะมาส่งเข้าร่วมประกวดในแบบฟอร์มด้านล่างนี้อืมด้านล่างนี้เลยนะเห็นไหมคุณจะเห็นนี่แบบฟอร์มด้านล่างนี้คุณก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลเบอร์โทรของคุณลงไปใส่อีเมลลงไปเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนลงไปนะครับเพื่อว่าถ้าเกิดคุณเกิดชนะเลิศขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้ยืนยันตัวตนของคุณจากบัตรประชาเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณได้นะคะชื่อ Facebook ชื่ออะไรกรอกลงไปตรงนี้ ยู อาร์ แอล รีวิว Facebook หมายความว่าไงก็เอาลิงก์โพสต์ของคุณนั่นแหละนะจากที่คุณไปโพสต์ใน Facebook เนี่ย เอามาแปะป้าบลงมาตรงนี้ ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยในหนึ่งคลิปของคุณที่คุณทำการรีวิวเนี่ยคุณเอาไปโพสต์ใน Facebook เนี่ยคุณเอาไปรีวิวใน You คุณเอาไปโพสต์ใน YouTube ด้วย คุณเอาไปโพสต์ใน TikTok ด้วย และคุณเอาไปโพสต์ใน ไอ จี หรือว่าอื่นๆ ตามโซเชียลต่างๆที่คุณมีด้วย คุณก็เอาลิงก์ของ Facebook ของ YouTube ของ TikTok และของอื่นๆเนี่ยมาใส่ไว้ให้หมดนะคะ หรือว่าถ้าวันนี้คุณไม่ได้รีวิวทุกช่องทาง คุณเอาไปแปะไว้ที่โพสต์ไว้ที่ Facebook อย่างเดียว คุณก็ไปโพสต์ไว้ที่ Facebook โอเคไหมส่วนไอ้ล่างสุดเนี่ยสี่บวกเก้าก็คือง่ายๆเลยสี่บวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เป็นคำถามที่เอาไว้เหมือนกับป้องกันบอทเฉยๆนะ บางคนเหมือนกับเออเอาเอาเอาข้อมูลมากรอกมั่วซั่วนะ อันนี้ก็คือเป็นการป้องกันเฉยๆเนาะสี่บวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่สิบสามคุณก็กรอกเลขสิบสามลงไป แต่ว่าอันนี้เนี่ยตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นคุณก็ดูด้วยว่าเขาเอาอะไรมาบวกกับอะไรนะคะ แล้วก็คุณก็ตอบลงไปตรงนี้ปุ๊บกดส่งคลิปค่ะ ทีนี้เนี่ยคุณสามารถส่งได้มากกว่าหนึ่งคลิปรีวิวนะ ยิ่งส่งเยอะยิ่งมีสิทธิ์มากเพราะอะไร อย่างเช่นวันนี้คุณรีวิวไดโวอ่ะอีกวันหนึ่งอุ้ยคุณมีคุณมีการรีวิวอยากรีวิวโลลิต้าอย่างเงี้ยนึกออกปะคุณยิ่งส่งมากเพราะว่าทุกทุกคลิปที่คุณส่งเข้ามาเนี่ยเราดูทุกคลิปนึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยยิ่งคุณทำเยอะเท่าไหร่คุณยิ่งมีโอกาสรับเงินล้านมากโอเคไหม ต่อมาอ่ะนอกจากกติกาการเข้าร่วมร่วมประกวดแล้วเนี่ยเงื่อนไขการเข้าร่วมประกวดหนึ่งก็คือเพียงคุณมีสินค้า TSW ในมือเริ่มต้นขั้นต่ำหนึ่งชิ้น ก็สามารถเข้าร่วมแคมเปญได้ทันที สินค้านี้เนี่ยคุณจะเอามาจากไหนก็ได้นะ คุณจะได้มาเป็นของขวัญฟรี หรือว่ามีคนเอามาให้คุณฟรี หรือว่าคุณไปซื้อกับตัวแทนคนไหนก็ได้ หรือคุณจะซื้อตรงกับบริษัท หรือซื้อจากโปรโมชั่นของคุณสิตาก็แล้วแต่ได้หมดเลย จากไหนก็ได้ขอแค่คุณมีสินค้าในมือคุณก็สามารถเข้าร่วมได้แล้วนะจ๊ะกับเงื่อนไขที่สองก็คือคลิปหรือว่าไลฟ์สดไลฟ์สดที่คุณทำเนี่ยที่ใช้ในการส่งคลิปเข้ามาเนี่ยเพื่อเข้าร่วมแคมเปญเนี่ยก็คือจะถือเป็นทรัพย์สินของบริษัทบริษัทสามารถนำไปใช้ในการประชาสัมพันธ์และโปรโมทสินค้าไม่ว่าผู้เข้าร่วมจะชนะการประกวดหรือไม่ก็ตามนะจ๊ะคุณต้องยอมรับเงื่อนไขข้อนี้ได้ คุณก็ ก็เอาลิงก์ของคุณมาโพสต์ได้เลยนะจ๊ะ เกณฑ์การตัดสินมีอะไรบ้าง หนึ่ง ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์ของผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียในคลิปนั้นๆอ่ะถ้าเกิดวันนี้คุณมียอดไลค์ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์ในคลิปนั้นๆเยอะเนี่ยโอ้ก็มีโอกาสที่จะชนะละเพราะว่านี่คือหนึ่งในเกณฑ์การตัดสินสองก็คือหลากหลายช่องช่องทางโซเชียลมีเดียมากกว่า เช่นวันนี้เนี่ยคุณมีหนึ่งคลิปที่คุณทำรีวิวเนี่ยคุณเอาไปโพสต์ใน Facebook ด้วย คุณเอาไปโพสต์ใน YouTube ด้วย คุณเอาไปโพสต์ใน TikTok ด้วย คุณเอาไปโพสต์ใน ไอ จี ด้วย ทั้งสี่ช่องทางเนี่ยคุณก็มีโอกาสชนะมากกว่าคนที่เอาไปโพสต์ในช่องทางเดียว ทันไหมโอเคทันนะสามก็คือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการทำคลิปรีวิวนะ ถ้าเกิดว่ามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เยอะมากเนี่ยเราก็จะเราก็จะให้ให้คะแนนเยอะนะ ให้เกณฑ์การเป็นเกณฑ์การตัดสินอีกหนึ่งข้อนะคะ แล้วก็สี่ก็คือ ในคลิปรีวิวที่ส่งประกวดที่คุณทำเนี่ยมีการพูดชัดเจนว่ากำลังเข้าร่วมแคมเปญรีวิวรับเงินล้านกับครูสิตายกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้ตอนเริ่มต้นคลิปในการทำรีวิวเนี่ยสวัสดีค่ะชื่อแจนนะคะ ตอนนี้แจนกำลังเข้าร่วมแคมเปญรีวิวรับเงินล้านกับครูสิตานะคะอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือวันนี้เจนจะมารีวิวตัวโลลิต้าแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คุณก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์ในการตัดสินนะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้คะแนนมากกว่าละ หลังจากที่พูดคำนี้ลงไปเห็นไหมถ้าเกิดไม่ได้อ่านนี่แทบจะหมดสิทธิ์รับรางวัลเลยเห็นไหมคะ ห้า สามารถส่งได้หลายคลิปตลอดระยะเวลาการเปิดแคมเปญยิ่งส่งเยอะยิ่งมีสิทธิ์มากแน่นอนค่ะ เพราะว่ายิ่งคุณส่งเยอะเนี่ยเราเห็นคุณบ่อยๆเนี่ยมันก็ต้อง มันก็ต้องเราก็ต้องเหมือนกับชอบคุณโดยอัตโนมัตินึกออกปะมันก็มีสิทธิ์มากกว่าที่คุณจะชนะนึกออกไหมหกก็คือรีวิวผลิตภัณฑ์ได้น่าใช้งานนะคะ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยพอรีวิวปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินอยากใช้ผลิตภัณฑ์เลยเนี่ยก็คุณก็มีโอกาสในการที่จะชนะโอเคไหมระยะเวลาการประกาศผลรางวัลโอเคก็คือคุณสามารถส่งรีวิวเข้าร่วมประกวดได้ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมายความว่าไอ้ช่วงเวลาดังกล่าวนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะส่งเข้ามาเข้าร่วมกี่คลิปก็ได้เอาคลิปนี้รีวิวปุ๊บอ่ะยังไม่ปังคุณส่งเข้ามาเพิ่มอีกส่งเข้ามาเพิ่มอีกยิ่งส่งเยอะยิ่งมีสิทธิ์มากนะจ๊ะสองก็คือประกาศรางวัลผู้ชนะหน้าเพจ Facebook TSW Teacher Sita Law of Universe นะคะในวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะดังนั้นเกาะจอรอชมในวันที่ เก้า เลยวันดีเลิกดีนะคะมีโอกาสรับเงินล้านแน่นอนตรงนี้นะคะก็อย่าลืมนะก็กรอกข้อมูลกันมาให้ครบนะคะหลังจากนั้นกดส่งคลิปให้เรียบร้อยโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันคลิปหน้าขอให้คุณโชคดีรับเงินล้านปังๆเฮงๆตลอดปีตลอดไปจ้า